โอเค มา ทีนี้ต้องบินผ่านให้ได้ สวัสดีผู้ชมด้วยครับกับสตีฟคุงนะสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิว Minecraft สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบสอง เอ กันนะ อ่า ฮะ ตอนนี้ปีกมีแอนิเมชันแล้วนะ หลังจากที่ snapshot ที่แล้ว bug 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 มากนะ เฮ้ย โอเคอ่ะ สำหรับใน snapshot นี้นะ ก็จะมี Enchant ใหม่นั่นเองนะ โอเคมา มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ก็จะมี Enchant Frost Walker นะ ซึ่งจะคล้ายๆกับเอลซ่าเลยนะ แบบยังไงอะ ประมาณว่า อ๋อยังไม่ได้ใส่โทษโทษ Let it go Let it go ตื้อตื้อตื้อน้องน้องนั้นก็ร้องไม่เป็นไปละ ในที่นี้ Enchant ตัวนี้นะ ก็จะมี Frost Walker หนึ่งนะ ก็คือ เลเวลหนึ่งนะ ซึ่ง มันก็จะแตกต่างจากเลเวลสองนะ ก็คือเนี้ยระยะมันมีนิดเดียวนะ อ่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะ น้ำแข็งก็จะค่อยๆหายไปทีละนิดทีละนิดนะ ก็เป็นบล็อกใหม่นะ เป็นบล็อก Frost Ice นะ เดี๋ยวเดี๋ยว มัน อ้าว เยเค มันไม่ทำลายเรือด้วย <laughs> เป็นเรื่องเยี่ยมนะ แล้ว lily pad lily pad อ่ะ เอ่ม น่าจะ กำ ไม่เป็นไร ไม่ยุ่งกับมันละนะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะ ส่วนเลเวลสองมันจะเป็นประมาณนี้ อ่ะ เลเวลสองจะเป็นประมาณนี้นะ จะกว้างมากนะ อ่ะ เนี่ย กี่บล็อกไม่รู้นะ แต่ที่แน่มันกว้างนะ โอเค ประมาณนี้นะ แล้วก็ Enchant ตัวนี้จะไม่สามารถรวมได้กับ Depth Strider นะ <coughs> รวมกันไม่ได้นั่นเอง โอเค มา อีกอันนึงนะ เป็น Enchant ใหม่ก็คือ Mending นะ เป็น Enchant ที่ผมชอบมากนะ ทั้งสองอันนี้นะ ไอตัวนี้ทำอะไรได้นะ ก็คือ มันจะสามารถดูด อี เอ็กซ์ พี แล้วก็มาซ่อมเจ้าไอเทมที่มันเสียอยู่นี้ได้นะ อ่ะ ได้หมดนะ Elytra นะ แต่วิกิผมงงอยู่อย่างหนึ่งคือ เขาบอกว่ามันจะไม่สามารถใช้กับชิวได้ และนี่คืออะไร เดี๋ยวเอาให้ดู <laughs> เดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวก่อน นะ โอเค game mode ศูนย์ เดี๋ยวเอาให้ดู ประมาณนี้นะ ต้องให้ เอ็กซ์ พี ไหลมานะ ไอ้พวกนี้มันก็จะเอาไปซ่อมไอเทมนั่นเองนะ อ่ะ เนี่ย มันจะค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆนะ Durability มันจะเพิ่ม เอ่อ สอง สองต่อหนึ่ง หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี นะ อ่ะ อันนี้ถ้าเราถือไอเทมไว้มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกันนะ เอาหมดแล้วเหรอ เอาใหม่ ไม่เยอะเลย นะ ถ้าเราไม่ได้ถือมันก็จะไม่เพิ่มนะ มันก็จะไปเพิ่มข้างในนี้แทนนะ โอเค หยุดหยุดหยุด เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็น อ่า ถ้ายิ่ง อี เอ็กซ์ พี สูงๆ หรือว่าอะไรประมาณนี้มันก็จะ เนี่ย มันจะซ่อมแป๊บเดียวเองฮะ แล้วถ้าเอาเอา Elytra ใส่ล่ะ แฟบ นี่ เพิ่ม <laughs> เพิ่มโคตรเร็วเลยนะ อันนี้ล่ะ ฮัลโหล โอ้โห ผมไม่แน่ใจมันอะไรยังไงนะ แต่ที่แน่ๆมันเพิ่มเร็วมากนะ อุ้ยอุ้ยพอพอพอแหลกครับ อือหือ อ่ะ มาดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะ อันนี้ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะ ก็คือเป็นบล็อก frozen ice นั่นเองนะ ถ้ามันถึงเอทสามปุ๊บเนี่ย มันก็จะค่อยๆละลายกลายเป็นน้ำนะ อันนี้ผม ตั้งเอาไว้ active ไว้ นี่ redstone แล้วกัน โอเค ฮะ จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วมันก็จะกลายเป็นน้ำนะ โอเค จบนะ เป็นบล็อกใหม่นะ ไม่สามารถ give หรือว่าอะไรได้ทั้งสิ้นนะ ขุดก็ขุดไม่ได้นะ หมายถึงว่าเอามาใช้อะไรไม่ได้เลยนะ โอเค มาดูอันต่อไปดีกว่านะ ก็จะเป็นการซ่อมไอเทมที่แบบโคตรประหยัดเลยนะ ประหยัดยังไง อ่ะ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่า ใช่ไหมครับ ก๊อปมาแป๊บ โอเค อ่ะ ซึ่งการซ่อมไอเทมแต่ละครั้งเนี่ย คือบางทีมันเปลืองใช่ไหม แบบเปลือง อี เอ็กซ์ พี อะไรเงี้ย อ่ะ อย่างสมมติว่าอันนี้เราใช้ใช้มันพังแล้วนะ อ่ะ ในที่นี้มันก็จะซ่อมแบบยังไงอ่ะ คือแบบ อี เอ็กซ์ พี มันจะไม่ไม่ค่อยเพิ่มเยอะมากนะ อ่ะ นะ ที่อย่างสมมุติว่าซ่อมไปแล้วนะ โอ้ใช้สิบเจ็ดเลยเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ตรงนี้ผมยังไม่เข้าใจนะ เอิม อ่ะ ถ้านี้ล่ะ แชปใช้แค่สองเองเหรอ แล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม ผมว่าอันนี้คุ้มกว่านะ <laughs> นะ เราจะไม่ซ่อมอันนี้ โอเค แล้วถ้าบวกกับ mending ไปล่ะ แชปใช้ที่เก้า และนี้ล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้สิบเอ็ด โอเค สรุปคือใช้ Diamond Pickaxe เปล่าๆ คุ้มกว่านะ โอเค อันนี้เดี๋ยวค่อยไปทดลองใน Survival กันทีหลังแล้วกันนะ โอเค เก็บไป อีกอันนึงนะ ก็จะเป็นการ craft เรือนะ ก็สามารถ craft ได้แล้วนะ ยกเว้น Dark Oak ไม่รู้ทำไม <laughs> คนผมไม่แน่ใจว่าคนทำ pattern ไอ้ recipe เนี่ย มัน มันยากตรงไหนวะ <laughs> ผมว่าง่ายนะ ถ้า ถ้า ถ้าโค้ดมันไม่เปลี่ยนก็เออ ตามนั้นแหละ เนี่ย ก็สามารถ craft ได้นะ ยกเว้นไอ้ Dark Oak นะ โอเค craft ได้หมดนะ ตามนั้น อีกอันนึงก็จะเป็นการปรุงยาแบบใหม่นะ อ่ะ จะเป็นยังไงนั้น โอเค เนี่ย จะเป็นประมาณนี้นะ Brewing Stand ก็จะมีสล็อตสำหรับ Blaze Powder นะ เอาไว้สำหรับเติมเชื้อเพลิงตรงนี้นะ อ่ะ ถ้าไม่มีเชื้อเพลิงจะเป็นไงนะ ก็ เดี๋ยวก่อน เอิ่ม ทุบออกซะ โอเค ทุบออกซะ นะ เนี่ยครับ โดยปกติแล้วเราจะสามารถบิวได้เลยนะ แบบทำยาได้เลยอะไรอย่างนี้ อ่ะ ในที่นี้เราต้องเติม fuel เข้าไปก่อนใช่ไหมครับ โอเค เนี่ยนะ มันก็จะขึ้นมา ตรงหลอดตรงนี้นะ อ่ะ fuel ของมันก็จะมีอยู่สักประมาณสามสิบได้มั้งนะ ไม่แน่ใจ อืม น่าจะสามสิบนั่นแหละ <laughs> โอเค ปล่อยมันบิวไปก่อนนะ ไม่แน่ใจมันจะลดหรือเปล่านะ โอเค fuel ตอนนี้มันเริ่มลดลงแล้วนิดนึงนะ มันค่อยๆลดนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ตอนนี้ blaze powder มีประโยชน์แล้วนะ ตอนนี้ blaze rod ผมเต็มบ้านเลยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยเอามาใช้ประโยชน์อะไรกันอีกทีนึงแล้วกัน โอเค ประมาณนี้นะ ส่วน bug อีกอันนึงที่แม่งเจอใน Survival มาสดๆร้อนๆเลยนะ ก็คือผมไม่สามารถปรุงยาเอ่อ weakness ได้นะ recipe น่าจะไปทับทับกับไอเนี่ย blaze rod นะ เวนจริงๆเลย มันมันเป็นยา มันเป็นยาที่ผมโคตรจำเป็นเลย <laughs> แม่ง craft ไม่ได้เฉยนะ โอเค อีกอันนึงก็จะเป็นเรือนะ ตอนนี้เราสามารถเร่ง speed มันได้แล้วนะ จาก snapshot ที่แล้วผม fail ไปนิดนึงนะ ทีแรกผมก็นึกว่าต้องกด W ไปด้วยนะ ความจริงไม่เกี่ยวนะ ต้องกดแค่ A กับ D เท่านั้นนะ ก็ขออภัยด้วยนะ บางทีก็ไม่ได้อะไรมากมายนะ คือผมไม่รู้ อ่ะ โอเค เอานั่งดิ อ่ะ อันนี้ในที่นี้ผมกดไปสองอันแล้วนะ A กับ D นะ มันจะเร็วขึ้น แต่ตอนนี้ผมแหลก สาม สอง บืน งานนี้เราต้องมีการฝึกเรื่องการขี่เรือนิดนึงนะ อ้าเลี้ยวแอบ อื้อหือ เป็นการเลี้ยวที่ <laughs> นะ การบังคับก็ มันผมว่าก็ดีขึ้น ดีขึ้นนิดนึงนะ แบบ เออ make sense อะไรประมาณนี้นะ อ่ะ เนี่ย ชนแล้วไม่แตกด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ หรือไม่ถ้าในอนาคตเขาทำให้มันแตกก็จบเรื่องนะ <laughs> โอเค อ่ะ เรือก็จะมีประมาณนี้นะ โอเค ส่วน อ่า ผมลืมโชว์ไอ้ โฟร์อันนี้ walker นะ อ่า float walker นะ ไอในที่นี้เราสามารถทำเป็น infinite water ได้เลยนะ infinite water นะ ถ้าเราไปยืนยืนเออเอออยู่นี้นะ สักแป๊บหนึ่งรอมันสักแป๊บหนึ่งนะ ทีนี้เราก็จะได้น้ำแบบ infinity มาเลยนะ ไม่แน่ใจเป็นบั๊กหรือว่าอะไรนะ เนี่ย จะเป็นประมาณนี้นะ โอ้โห โคตรมีประโยชน์นะ อาจจะมีประโยชน์ในเวอร์ชันนี้นะ แต่ในในเวอร์ชันเนี้ยหน้านี่ผมไม่แน่ใจนะเวอร์ชันเนี้ย อ่า อีกอย่างหนึ่งน้ำแข็งจะละลายช้ามากในตอนกลางคืนนะ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก่อนตอนกลางวันนะ ทะเลทรายด้วย อื้อหือ เอ้ยไม่ใช่ทะเลทราย อันนี้ Flower Forest นะ โอเค ก็ทำเป็น Infinite Water ได้นะ เจ๋งมากนะ ผมชอบ Enchant นี้นะ ผมเป็นเอลซ่าแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเค อันสุดท้ายนะจะเป็น Elytra นะ เราสามารถบินทะลุหนึ่งบล็อกได้นั่นเองนะ แต่ในที่นี้ผมบินแม่งโคตรยากเลย <laughs> โอเคอะ ไปโลด ต้องกดอันนี้ดูด้วยดีกว่านะ ผ่านไหม ผ่านไหม วิผ่าน เอ้า ไม่ผ่าน เอาใหม่นะ <laughs> กด เอฟ สาม บี นะ ไปโลดครับ อืม บินผ่านไหม ผ่านไหม ไม่ผ่าน มันบินยากนี่ยากนะวะ ไป <laughs> ทักษะการบินผมว่าต้องไปฝึกนิดนึงนะ ให้มันผ่านลอดบล็อกอะไรประมาณนี้ได้นะ โอเค ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับ Minecraft Snapshot สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบสอง บี นะ เอ้ย A ดินะ B น่าจะออกอยู่มั้ง ขอให้แก้ไอ้ weakness ที่ทีเถอะ <laughs> นะ รออยู่นะ โอเคนะ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะ คงไม่ลืมอะไรแล้วมั้ง จบที่เพียงเท่านี้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม